สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปดูข่าวแรกกันครับ ข่าวนี้จากสื่อท้องถิ่นแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้รายงานว่า Bernardo Silva ได้แจ้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วว่าต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้กองกลางวัย ยี่สิบแปด ปียังมีสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามอนาคตของ Bernardo Silva ยังคงไม่แน่นอนท่ามกลางความสนใจจากบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์กแมง Bernardo เคยแจ้งกับเรือใบสีฟ้าว่าเขาต้องการหาความท้าทายใหม่และล่าสุดเขาก็ยืนยันอีกครั้งว่าอยากย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมรับฟังข้อเสนอประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์บาร์เซโลนาอาจมีอุปสรรคในเรื่องปัญหาการเงินทำให้ เป เอส เจ อาจได้เปรียบกว่าและพวกเขาก็มองนักเตะรายนี้เป็นตัวแทนในอุดมคติของลีโอเนลเมสซี่ที่ย้ายไปอินเตอร์ไมอามี่นอกจากนี้แล้ว Bernardo Silva และตัวแทนของเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลุยส์คัมโปสผู้อำนวยการฟุตบอลของปารีสแซงต์แชร์กแมงหลังจากเคยทำงานด้วยกันมาก่อนที่โมนาโกข่าวต่อไปครับข่าวนี้จากเดอะการ์เดียนครับรายงานว่าอาร์เซนอลใกล้บรรลุข้อตกลงกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพื่อคว้าตัว Declan Rice และคาดว่าต้องจ่ายมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ตอนนี้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอใดๆอย่างเป็นทางการแต่การเจรจาระหว่างสองสโมสรกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่นและอาร์เซนอลมั่นใจว่าดีลนี้จะเสร็จสิ้นในเร็วๆนี้เชื่อว่าเงื่อนไขส่วนตัวจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดซึ่งอาร์เซนอลจะต้องจ่ายค่าตัวรวมของมิดฟิลด์รายนี้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เมื่อรวมกับโบนัสพิเศษต่างๆตามเงื่อนไขซึ่งจะแซงหน้าสถิติเดิมของสโมสรอย่างนิโคลัสเปเป้ซึ่งย้ายมาจากลิวด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเก้า มิเกลอาร์เตต้าเชื่อว่า Declan Rice จะเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยให้อาร์เซนอลกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหลังจากโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ปาดหน้าในช่วงโค้งสุดท้ายในซีซั่นนี้นอกจากนี้อาร์เซนอลกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอคว้าตัวมอยเซไกเซโดและอีกายกุนโดกันด้วยเช่นกันข่าวต่อไปครับ Rasmus Hojlund กองหน้าอัตตาลันตาปฏิเสธข่าวลือที่บอกว่าเขาได้พูดคุยกับเอริกเทนฮากเพื่อย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาว่าเทนฮากได้สนทนาทางวิดีโอคอลหลายครั้งกับ Rasmus Hojlund โดยแฮร์รี่เคนถูกมองว่าเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในตำแหน่งกองหน้าแต่ปีศาจแดงก็มีแผนสำรองเช่นกันหากว่าได้ตัวกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่ง Hojlund เป็นหนึ่งในเป้าหมายรองที่เอริกเทนฮากอยากได้อย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามว่าทั้งคู่ได้มีการสนทนาแบบวิดีโอคอลตามข่าวลือหรือไม่กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กก็ให้การปฏิเสธว่าเรายังไม่เคยมีการสนทนาทางวิดีโอเลยผมแฮปปี้กับอัตตาลันตาและเราได้ไปเล่นในถ้วยยุโรปผมได้อยู่ในจุดที่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องรอดูกันต่อไปพวกเขาเป็นสโมสรใหญ่ผมจึงต้องทำสิ่งที่ถูกต้องหากพวกเขาบอกว่าต้องการตัวผมเป้าหมายของผมคือการขึ้นไปอยู่ในระดับสูงสุดและคุณสามารถพูดได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือระดับนั้นข่าวต่อไปครับฟาบริซิโอโรมาโน นักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจคว้าตัว Gabri Veiga กองกลางดาวรุ่งของเซลตาบิโกในศึกลาลิกาสเปนไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้จะเพิ่งคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดาวเตะชาวอาร์เจนตินามาจากไบรตันแต่เยอร์เกนคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลยังคงมองหามิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และชื่อของเวกาอยู่ในลิสต์ที่อยากได้มาร่วมงานด้วย ขณะเดียวกันโรมาโนยืนยันว่านอกจากเวกาแล้วเคฟเฟนตูรามของนิสและมานูโคเน่ของโบรุสเซียมึนเซนกัดบัตต่างอยู่ในความสนใจของลิเวอร์พูลด้วยเช่นกัน ซึ่งพวกเขาเป็นผู้เล่นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงลิเวอร์พูลจะตัดสินใจอีกครั้งว่าจะซื้อใคร ในตอนนี้ตูรามยังคงพูดคุยกับลิเวอร์พูลเช่นเดียวกับมานูโคเน่และเอเย่นต์ของเขาด้วย ส่วน Gabri Veiga ได้รับคำชื่นชมจากลิเวอร์พูลอย่างมาก และถูกติดตามมาสักพักแล้ว และนี่คือสถานการณ์ในขณะนี้ ข่าวต่อไปครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งสัญญาณเตือนไปยังเชลซีว่าพวกเขาจะไม่ยอมเสียเงินจำนวนมากเพื่อเป็นค่าตัวของเมสันเมาท์ทีมปีศาจแดงตกเป็นข่าวให้ความสนใจแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปี และถูกยกให้เป็นตัวเต็งในการคว้ามาร่วมทีม ซึ่งข่าวล่าสุดปรากฏว่าพวกเขากำลังอยู่ในช่วงของการเจรจากับเชลซีและคาดว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามจากรายงานของสกายสปอร์ตระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีราคาของเมาท์เอาไว้ในใจแล้ว โดยพวกเขาไม่ต้องการจ่ายเงินในดีลนี้สูงเกินไป ในขณะเดียวกันก็มีเป้าหมายอื่นในลิสต์ไว้แล้ว หากไม่สามารถตกลงกับเชลซีได้ นอกจากเมสันเมาท์แล้วเอริกเทนฮากยังตกเป็นข่าวกับมอยเซไกเซโดของไบรตันรวมทั้งดีแคนไรท์กัปตันทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดข่าวต่อไปครับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจจะคว้าตัว Kalvin Phillips กองกลางตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดมีโอกาสสูงมากที่จะเสียคีย์แมนหลักอย่างดีแคนไรท์ออกไปให้กับสโมสรอื่น ซึ่งทำให้กุนซือเดวิดมอยต้องมองหาทางเลือกอื่นเอาไว้ Kalvin Phillips ซึ่งแทบไม่มีส่วนร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยเมื่อปีที่ผ่านมาก็อยู่ในข่ายที่มอยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังเข้าสู่ช่วงพีคและมีค่าตัวไม่แพงเกินไปรวมถึงไม่ต้องปรับตัวกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกแล้ว นับตั้งแต่ย้ายมาจากลีดยูไนเต็ดมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว Phillips เพิ่งมีโอกาสลงสนามรวมทุกรายการไปเพียง ยี่สิบเอ็ด เกมเท่านั้น ซึ่งทำให้เจ้าตัวต้องพิจารณาถึงอนาคตของตัวเองในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอย่างหนักสำหรับกองกลางเลือดผู้ดียังคงมีสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และมีค่าตัวราว สามสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ